สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับจะมาให้ความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายจราจร กรณีคุณแอลนะครับนะเป็นนักแสดงลูกสาวนักการเมืองชื่อดังนะครับแล้วก็ได้ขับรถและประสบอุบัติเหตุ เนื่องจากป่วยมีโรคประจำตัวนะครับเป็นโรควูบ นะครับแล้วก็เธอก็บอกว่าเธอเป็นบ่อยนะครับหลายครั้งแล้วแล้วก็เสร็จแล้วก็พอวูบรถเสียหลักก็ไปชนรถอีก 8-9 คันแต่โชคดีที่ไม่มีผู้บาดเจ็บนะและการชนครั้งนี้ก็มีบริษัทประกันภัยรับประกันภัยเรื่องค่าเสียหายก็คงไม่ใช่เป็นประเด็นที่ อยู่ในความสนใจของประชาชน ประเด็นที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนั้นมีอยู่2ประเด็นประเด็นแรกกรมการขนส่งทางบกซึ่งเป็นนายทะเบียนที่ออกใบอนุญาตขับขี่นั้น นะควรจะต้องมีการทบทวนใบอนุญาตของเธอหรือไม่ เพราะในหลักเกณฑ์ในการที่จะขอใบอนุญาตขับขี่นั้นนะเราก็ต้องดูว่ามีโรคต้องห้ามไหมก็คือเป็นโรคที่เป็นอันตรายต่อการขับขี่ หรือทำให้การขับขี่มีประสิทธิภาพน้อยลงหรืออาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเองหรือผู้อื่น ก็เป็นวินิจของนายทะเบียนซึ่งกรมการขนส่งทางบกนั้นก็จะต้องไปทบทวนว่าควรจะเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ของเธอหรือไม่ นะครับนี่คือประเด็นแรก นะซึ่งกรณีแบบนี้ก็เคยเกิดกับกรณีหมูแฮม นะเมื่อประมาณสัก15 ปีที่แล้ว นะก็มีอาการลมชักอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นโรคพวกนี้ก็น่าจะเป็นอันตรายต่อตัวเองและ อันตรายต่อผู้ร่วมเดินทางนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นแรกที่เราน่าจะได้ ตั้งข้อสังเกตและสอบถามไปยังกรมการขนส่งทางบกนะ ประเด็นที่2ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นโรควูบ ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อ ตัวเองในการขับขี่ขับแล้วก็อาจจะวูบ และเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเนี่ย การกระทำแบบนี้ถือว่าประมาทหรือไม่นะแนวคำตัดสินของศาลฎีกาที่ผ่านมาคือการกระทำลักษณะนี้ถือว่าเป็นการกระทำโดยประมาท คุณป้องกันได้ก็โดยการที่ไม่ขับ นะซึ่งคุณแอลก็บอกปกติมีคนขับรถก็ควรจะให้คนขับรถแทนเพราะนั้นการกระทำดังกล่าวเรียกว่าการกระทำโดยประมาท เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีโรคประจำตัวนะครับเพราะนั้นใครถ้ามีโรคประจำตัวโรควูบลมชักต่างๆเนี่ยก็อย่าขับรถเพราะ ต้องคำนึงถึงความเดือดร้อนของคนอื่นด้วย นะครับ ขอบคุณครับ